กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน มาพบมาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับส่องสาวพิมพ์พาเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยหลังจากที่บ่ได้ลงคลิป
สาวพิมพ์พาเพลิน
หลายวันเนาะประมาณ 5-6วันพุ่นแหละพี่น้อง
ตอนนั้นพวกเราไปโรงเรียนเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนั้นพวกเรา
มื้อนี้สาวพิมพ์สิพาทุกคนมากินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับมะม่วง
นี่
บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับมะม่วงมะม่วงสดๆจากต้น
ต้นน้ำ
กรอบๆนุ่มๆนะจ๊ะ
มันต้นน้อยอยู่
สบายด
มันต้นีน้อยอยู่
สบายดี FC ทุกท่านทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย กินข้าวน้ำเมืองเที่ยงพี่น้อง
เฮ็ดมีจิปอย
กินข้าวกับมังโม สิ มาเด้อทุกคน มีทางหมักม่วง <laughs> มี สิ่งพี่น้องเอ้ย พัดแต่เกิดมาบ่เคยกินข้าวกับม่วงจักเถื่อหากับมื้อนี้ล่ะ
เคยกินอยู่มะม่วงทุกงาน
เคยกินอยู่ลูกชายป่ะ สบายดีป่ะลูกไงลูก
สบายดีป่าลุง
ป่าลุง
งามงามงามทานน้องกัน
สุก
ก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านๆเนาะบ้านนอกของนากินข้าวกับมะม่วงไปนี่แหละ บ่มีเงินมีคำ
ชม
YouTube ก็ใกล้แหละ ใกล้สิยาเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินเติมบัตรแล้ว เพื่อสิอัพคลิปลงคลิปหนึ่งก็หมดเป็นนั่น2-3 เมกพอ บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
เราก็บ่เห็นห่างขาย
ถ้าพิมพ์นี่อยากถอยเลยแหละ ถอยยาวถอยยาว
พี่นาลิง นี่ มายังไปอิน
Hello hello
Hello hello
กินข้าวกับนับ จริง
ครับ
มาได้ทุกคนมากินข้าวน้ำกัน นี่แกงหยอดข้าวหยอดตาล ไข่หมู
ไปกันนะแม่
มา กินข้าวกับบังโมพี่น้องเอ้ยไปเคยเห็น
ก็แจวได้นี่ก็แจวใส่หมังยังวะ ใส่วะใส่มือ
ก็แซ่บอยู่เด้ลูกชายกอยเนาะ
ใส่มี
ลูกชายเพิ่นกอยแจว เป็นอยากกินมักม่วงซ้ำ กินข้าวกับมะม่วง มาเด้อพี่น้องป้องไป <laughs> สู่หูสู่คนมากินน้ำกันพี่น้อง กินข้าวกับมังโม่ล่าสุดซะพี่มา ผักสลัดงามงาม เอามาจากสวนสติม งามอะไรเหรอ งามกระดอกกระเดือ
ห่วยห่วยห่วย
ยังเรียนนี่ห่วยห่วย งามงามแต่อยากกินพันข้าวปุ้นเนาะหากบ่มีเงินซื้อข้าวปุ้นแล้วสะพิมพ์นี่ตาอุกอ่างเอา ข้าวปุ้นก็โลหนึ่ง10,000บ่พี่น้องเอ้ย
เอาพันกีบนั่นแม่ ตรงนี้หน่อยนะไปยังไง ยืมละ
กินข้าว
เพียงงำมา อันนี้
เจียงยำหมักม่วงลูกชายว่ะ กินข้าวกับมังม่วงพี่น้อง ดังกรอบกรอบกรอบ แจ่วหวานเพิ่นก้อยซ้ำ
ใช้มีน้ำ <laughs> จับปะ
แซ่บเด้อ ลูกชายแม่ยังก้อยแจ่วเป็นแน่เนี่ย คนมันเก่งนะ
เสียงกวบกวบ
เสียงหยำตวบตวบ
กวบกวบ
แซ่บ กินข้าวแล้วแล้วก็กินส้มต่อมา
พี่ชมคำมันเดินยศเออ
พี่น้อง อร่อย
ว้าวยังอันนี้ สกกว่า แซ่บยัก แม่เอาน้ำมาให้นะ
ผัก เก็บมาจากสวน
นี่เด้อพี่น้องกิน
เอามาเท่านี้ก็สาวพิมพ์สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ
ตาเขา
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวพิมพ์เนี่ยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป เพราะว่า สาวพิมพ์ก็อยากท้อๆเลยเนาะพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินเติมบัตรพี่น้องเอ้ย เศร้าโศกแหละ คลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากถึง FC ผู้ใดที่ต่างประเทศเนาะ ก็ฝากขอบอกขอบใจหลายๆ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่ง
บายบายบาย
ช่องสาวพิมพ์พาเพลิน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวพิมพ์หน่อยเด้อพี่น้อง ขอขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย